สำหรับเธอคนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรขยับตัวไปทางไหนใส่ชุดอะไรก็ถูกจับตามองเสมอนะคะ ก็คือลิซ่าและลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าBLACKPINKศิลปินคนไทยค่ะ ที่ต้องบอกว่าดังไกลระดับโลกเลยนะคะ แล้วแน่นอนค่ะว่าการเดินทางมาไทยในครั้งล่าสุดนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆชาวบลิงไทยเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าหลายคนก็อยากจะรู้ว่าลิซ่าจะมีการเดินไปที่ไหนเดินทางไปยังไงใส่ชุดอะไรไปที่ไหนบ้าง ล่าสุดลิซ่าBLACKPINKค่ะ ก็แน่นอนว่ามีการไปรับประทานอาหารร้านเจ๊ไฝพร้อมกับร่วมยินดีที่เจ๊ไฝเนี่ยสามารถคว้าดาวมิชลิน1ดวงไปได้ 7 ปีซ้อนด้วยกันค่ะ ในอินสตาแกรมที่มีชื่อว่า chef.cash นะคะ เป็นแบรนด์รามยอนชื่อดังชินรามยอนค่ะ เขาก็ออกมาโพสต์ภาพลงในสตอรี่เผยให้เห็นเป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆค่ะคุณผู้ชมคะระหว่างที่ลิซ่าและลิสามโนบาลนะคะ สมาชิกวง BLACKPINK เนี่ยเดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านเจ๊ไฝค่ะ นอกจากนี้ในคลิปวิดีโอยังพบว่านอกจากการที่สาวลิซ่าเดินทางมารับประทานอาหารที่มันอร่อยอร่อยแล้วนะคะ นอกจากมีการไปร่วมยินดีกับเจ๊ไฝแล้ว ก็ยังมีคุณแม่ของลิซ่าทีมงานและคณะผู้บริหารบะหมี่แบรนด์ดังมาด้วยนะคะ รวมไปถึงภรรยาแล้วก็ลูกสาวของประธานบริษัทซัมซุงประเทศเกาหลี ก็มาร่วมดินเนอร์เหมือนเป็นโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะแบบ long table เนาะเป็นมื้อค่ำแน่นอนว่าหลังจากลิซ่าก็มีการแสดงความยินดีกับเจ๊ไฝไปนะคะ เจ๊ไฝเองก็มีการมอบเป็น box set ชินรามยอนรสต้มยำที่ทางเจ๊ไฝเนี่ยไปร่วม collab ด้วยให้กับลิซ่า1ชุด โดยในกล่อง box set ค่ะจะประกอบไปด้วยแว่นตาแบบเดียวกับเจ๊ไฝตะเกียบ1คู่ แล้วก็ชินรามยอนรสต้มยำที่แสนจะอร่อย มาพร้อมกับแพ็กเกจกระเป๋าถือสุดเท่สีดำนะคะ ก็เรียกว่าเหมือนกระเป๋าเจมส์บอนด์เนาะสำหรับบรรยากาศหน้าร้านโอ้โหแน่นอนว่าพอคนรู้ว่าลิซ่าไปใช่ไหมคะแฟนคลับชาวบลิงเนี่ยมารอต้อนรับลิซ่ากันอย่างล้นหลามเลยค่ะเรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นที่รักของเหล่าบรรดาแฟนคลับมากมาย ไม่ว่าจะทำอะไรขยับตัวไปที่ไหนเดินไปไหนหรือจะทำอะไร ก็มักจะมีคนแห่มาต้อนรับ แล้วก็มอบความรักให้กับเธออย่างมากมายเสมอเลยละค่ะ